สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายมงสิพามาเบิ่ง ยายห่อข้าวต้มมัดจ้ะพี่น้อง ห่อข้าวต้มกล้วย แบบบ้านๆธรรมดาของเฮานี่แหละค่ะ นี่จ้า อันนี้คือกล้วย กล้วยที่เฮ็ดเป็นลอน เอากล้วยมาผ่านะคะ เป็นลอน อันนี้ก็คือข้าวสาร นี่ค่ะ แล้วก็ใบตองสีก อันนี้เป็น ที่ห่อไว้แล้วค่ะ ที่ห่อไว้แล้วแต่ยังบ่ทันมัดเป็นโคน เป็นข้าวต้มโคน ข้าวต้มกล้วยเฮาธรรมดานี่แหละค่ะ มาเบิ่งยายห่อค่ะ นี่ค่ะ เอากล้วยใส่ใบตอง มื้อนี้ใส่แต่ข้าวสารค่ะ แล้วแต่ผู้มัก บางคนผู้เพิ่นมักถั่วก็ใส่ถั่วนำค่ะ แต่มื้อนี้ ยายเลาบ่ใส่ถั่ว ใส่แต่ข้าวกับกล้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ห่อไว้หลายแล้ว พอห่อแล้วเราก็สิมามัดเป็นโคนเป็นโคนค่ะพี่น้อง ข้าวต้มห่อแล้วแล้วค่ะ ยายเลาก็มามัดเฮ็ดเป็นโคนเป็นโคนไว้ นี่ค่ะ เฮ็ดเป็นโคนไว้แล้ว นี่ค่ะ มาเบิ่งยายเฮ็ดบัดนี้ ยายก็สิหัด สามกีบค่ะพี่น้อง ต้มสามกีบ ห่อเฮ็ดเป็นโคม โคมหนึ่ง ใส่ตอกหันเข้าค่ะ ให้แน่นๆ นี่ค่ะ คือวิธีที่ยาย เฮ็ด ใส่ตอกค่ะพี่น้อง ใส่ตอกสามตอก หัดเคียนให้แน่นๆ เวลาที่เราไปต้ม มันจั่งค่อยสิบ่น้ำบ่เข้า เก็บส้นให้ดีๆค่ะ ส้นตอก แล้วแล้วหั่น นี่คือ ขั้นตอน เฮ็ดโคม มัดโคมข้าวต้มพี่น้อง ข้าวต้มโคน พอหัดแล้วแล้วก็สิเอาไปต้มค่ะ ต่อไปก็มาเบิ่งการต้มค่ะ เอา ยายก็ มัดข้าวต้มข้นแล้วแล้วพี่น้อง ก็เอาลงใส่หม้อ เอาลงใส่หม้อเรียบร้อย แล้วก็ใบตอง ปิดหม้อ นี่ค่ะ เอาข้าวต้มลงใส่หม้อเต็มเรียบร้อยแล้ว ก็ใบตองยัดลงไป ให้มันแน่นๆค่ะ เพื่อมันสิบ่ได้ฟู ใบตอง มาปก เอาลงหม้อแล้วๆ ก็เอาใบตองมาปกค่ะพี่น้อง เอาน้ำใส่ค่ะ เพื่อที่จะเอาไปต้ม ใส่ให้เต็มหม้อหนึ่งเลยค่ะ ให้ท่วมข้าวต้มเลย ต่อไปก็เอาไปตั้งไฟเลยค่ะพี่น้อง เอาไปต้มเลย
เติมอีกนะ มันน้อย ปวดแอว มือดำปื้อๆอยู่พุ่น
ตั้งไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็รอเวลาให้ข้าวต้มสุก ใส่น้ำเต็มหม้อเลยค่ะ น้ำบกลง น้ำบกลงข้าวต้มก็สุกค่ะพี่น้อง ก็รอเบิ่งว่าข้าวต้มสิสุกแล้วค่ะ แล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาข้าวต้ม ข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มกล้วยค่ะ ข้าวต้มข้าวใส่กล้วย หรือบ้านยายมงเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าข้าวต้มโคนค่ะ นี่ค่ะ แบบบ่ใส่ถั่วค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่บ่มักถั่ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว สุกแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บๆนำกันกับยายมงเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ